สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดเกม Assetto Corsa นะครับ ครับ อย่างแรกเราก็ต้องเข้าเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ ค้นหาในช่องนะครับว่า Steam นะครับ สะกดด้วย STEAM นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย เพราะว่าเกม Assetto มันอยู่ใน ร้านค้าของ Steam นะครับ เราต้องติดตั้ง Steam ก่อนนะครับ ถึงจะติดตั้งตัวเกมได้ พอเจอหน้านี้ หน้าฟีดมันก็จะมีเกมให้เรา ดูนะครับ อย่างแรกเราก็ดูมุมขวาบนตรงนี้ครับ ให้เรากดติดตั้ง Steam นะครับ นี่ครับ ตรงซ้ายมือจอตรงนี้นะครับจะมีติดตั้ง Steam นะครับ ว่ากดเข้าไปเลยครับ ครับผมโหลดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกโปรแกรมเข้าไปได้เลย นี่ก็ให้เลือกภาษาครับ ก็เลือกเป็นภาษาไทย กด install โอเคครับ เราก็กด finish พร้อม run Steam ไปเลยครับ นี่ก็รอครับ Steam เนี่ยเหมือนเป็นร้านค้าใหญ่นะครับ ที่ดาวน์โหลดเกมนะก่อนเราจะดาวน์โหลดเกมเนี่ยเราก็ต้องโหลด Steam ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งก็ ขั้นตอนก็ไม่ยากอะไรครับ ง่ายมากๆ
鳴りやまないことの果て溢れ出していくノイズが乾いた体を潤す。フェイクな壁払いのけて夜を照らす光
เสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าใคร ยังไม่มีบัญชี Steam เนี่ยก็ต้องไปสมัครบัญชีได้ที่นี่นะครับ แต่อย่างผมมีแล้วผมก็ล็อกอินเข้าไปได้เลย การสมัครบัญชีก็ไม่ยากครับ ก็ สมัยนี้ก็ใช้แค่อีเมลประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้คือมันขึ้นเตือนว่าผมเข้ามาใหม่นะครับ กดถัดไป นะ ตรงนี้ก็ข้ามไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นขึ้น ของผมเท่านั้นนะครับ มันขึ้นเตือนว่า มันให้ผมยืนยันตัวตนนะครับ โอเค มันก็ส่งทางอีเมลมา ถ้าเป็นบัญชีใหม่เนี่ย อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้น ก็เป็นระบบความปลอดภัยของ Steam เขานะครับ สมัครสมาชิกล็อกอินเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้มานะครับ ก็มีเกมหลายเกมให้เราเลือกเล่นนะครับ แต่วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Assetto Corsa นะครับ ให้พิมพ์ไปเลยครับ ASSET R นี่ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้นะครับที่เราจะเล่นกันคือ Assetto Corsa อันนี้นะครับ ราคาตอนนี้ 289 บาท ไม่ใช่อันนี้นะครับ ไม่ใช่อัน 1,200 นะครับ เป็นอัน 289 บาทนะครับ กดเข้าไปเลย ผมเนี่ยผมซื้อไว้แล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยผมซื้อไว้แล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หน้าเกมเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ตัวอย่างเกมครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็นี่ครับ อันนี้คือ 289 บาท อันนี้คือเป็นตัวเกมนะครับ โหลดก็เล่นได้เลยครับ ส่วนอันที่ 2 หัวข้อนี้จะเป็นมีผลิตภัณฑ์มาด้วยครับ ก็คือนี่ครับ มีแพ็ค Corsa Porsche Season Pass มาให้นะครับ แพ็คนี้นะครับก็จะมีรถมาให้นะครับ มี Porsche Pack นะครับ Porsche Pack 1 Porsche Pack 2 Porsche Pack 3 ก็คือรถ Porsche นั่นแหละครับ ส่วนแพ็กเกจที่ 3 นะครับ ก็จะมีรถหลายรุ่นนะครับ หลายแพ็คนะครับ มี Dream Pack 1 Dream Pack 2 Dream Pack 3 Japan Pack ครับ Red Pack เยอะมากๆนะครับ ราคาก็ 744 บาทนะครับ ก็ชอบอันไหนก็เลือกเอาได้เลยครับ ก็ดาวน์โหลดหยิบใส่รถเข็นกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับผมเนี่ยผมซื้อไว้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ข้ามขั้นตอนไปครับ พอสมมุติทุกคนซื้อจ่ายตังค์เรียบร้อยใส่เลขบัตรเครดิตอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ให้มาดูตรงนี้ครับที่คลัง ครับ นี่ที่คลังก็จะขึ้นเกมทั้งหมดมาครับ นี่ผมก็โหลดมาแล้วเกมหนึ่งก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ กดติดตั้งครับผม ตรงนี้ก็พื้นที่ผมไม่พอนะครับ มันจำเป็นต้องใช้ 28 กิก แต่พื้นที่ว่างของผมมีแค่ 23 กิกนะ ผมก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง ก็มาผมไปได้ E แล้วกันครับ ตรงนี้เนี่ยของผมเนี่ยได้สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ถ้าของใครกดไปได้อื่นแล้วมันไม่ได้เนี่ยให้กดสร้างโฟลเดอร์ครับ แต่มันก็จะสร้างชื่ออัตโนมัติเป็น Steam Library ครับ เสร็จแล้วก็กดต่อไป ภาษาครับ มีภาษาเดียวก็เลือกภาษาอังกฤษไปเลยครับ กดฉันยอมรับครับ แล้วก็รอครับ รอเขาดาวน์โหลด มุมซ้ายมือตรงนี้นะครับ ในหน้าต่างของ Steam เนี่ยก็กำลังขึ้นดาวน์โหลดอยู่ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เมนไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบนะครับ เรียบร้อยครับ กดเสร็จสิ้นครับผม ตัวเกมยังโหลดไม่เสร็จนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่ผม มาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Assetto Corsa นะครับ ก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ เม้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้นะครับ หลังจากนี้ก็รอให้ครบ 100% ครับ ก็ค่อนข้างนานผมก็จะข้ามๆไปเลย ตรงนี้ผมก็จะ กดกอให้ภาพมันเร็วขึ้นนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลาครับ เพราะว่าดาวน์โหลดจริงก็ของผมก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมก็จะกดกอไปครับ
夢ならば覚めないでなんて瞳閉じて祈るような未来の
ก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ขึ้นเป็น โปรแกรมเล่นอย่างนี้นะครับ ก็ จะกดเข้าเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปกดเข้าเล่นที่ตัวเกมตัวนี้ก็ได้นะครับผม ผมกดที่ตัวนี้แล้วกันครับ